ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce นะครับเติบโตขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา อินดีม เนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง และนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมที่พวกเราทำมันไปอีกหลาย ๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ สวัสดีครับ ผมก้องอัครนิติพลครับ ในฐานะประธานของบริษัทอินดีมครับ วันนี้ผมอยากจะมาทักทายพี่น้องอินดีมจากทั่วโลกนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องอินดีมทั่วประเทศไทยทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วว่าวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้นจากโควิด หลาย ๆ อย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในด้านของการทำธุรกิจนะฮะ การทำร้านอาหารธุรกิจขายของต่างๆ วิถีและวิธีการทำธุรกิจแบบเดิมนะฮะ อาจไม่ใช่วิธีที่จะทำธุรกิจในอนาคตต่อไปได้อีกนะครับ แต่ทุกๆวิกฤตครับมีโอกาสเสมอ และตอนนี้ฮะไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโทษวิกฤตหรือโรคร้ายแล้วนะครับ เป็นวิธีที่เราต้อง move on ไปข้างหน้า ด้วยวิธีการในการทำธุรกิจในรูปแบบของเรานะครับ ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce นะครับเติบโตขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีฮะแล้วก็เป็นคำขอบคุณจากผมอีกครั้งนะครับ ที่ขอบคุณพี่น้องอินดีมทุกคนฮะที่มีส่วนให้อินดีมพวกเราซึ่งเป็น e-commerce เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลครับ และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกๆคนที่เริ่มต้นธุรกิจก็อยากที่จะเติบโต อยากที่จะสำเร็จ อยากที่จะเป็นแนวหน้าครับ ผมถึงขออนุญาตต้องพูดถึง แอล พี เอฟ ครับ หรือ L Premium Future ที่ทาง อินดีม นะครับ ตั้งใจทำและเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับทาง อินดีม นะฮะ ซึ่งทาง อินดีม เนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง พวกเราจะเข้าไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรื่องของอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ จากที่ผ่านมาฮะพวกเราเองก็ได้เห็นข้อดีและข้อเด่นในการที่เราใช้คริปโตเคอเรนซีหรือการใช้เหรียญต่างๆนะฮะเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของอินดีมครับ ตอนนี้ฮะผมเชื่อว่าถึงเวลาแล้วฮะที่พวกเราเนี่ยมีระบบนิเวศหรือ Ecosystem หรือคนที่เป็นอินดีมสมาชิกของเราเองฮะนับแสนแสนรหัส และพร้อมที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนในทุกๆวันฮะและนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมที่พวกเราทำมันไปอีกหลายๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ นั่นก็คือ Ant Token ครับ Ant Token คืออะไร Ant ก็คือมดครับ ผมเชื่อว่าพวกเราเองอินดีมทุกคนเป็นเสมือนมดที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการรวมตัวกันเพื่อทำสิ่งที่มันท้าทายครับ มดตัวเล็กๆ รวมตัวกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มดตัวเล็กๆ สามารถที่จะยกสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่ามันหลายเท่าตัวได้ มดตัวเล็กๆ พร้อมที่จะสร้างสรรค์นะฮะครอบครัวของพวกมัน Ant นะฮะก็คือมดตัวเล็กๆ ที่พร้อมจะรวมพลังกันสร้างเครือข่ายพวกเราให้กระจายไปทั่วโลกนะครับ เมื่อรู้จัก Ant Token พลังที่ใหญ่ของมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแนะนำครับ แอล พี เอฟ Ant Token ครับคำถามว่าทำไมเราถึงควรมี แอล พี เอฟ Ant Token นั่นก็หมายความว่า Ant Token นี่นะครับจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อครับระหว่างแบรนด์ สมาชิก Indeem ผู้ใช้แล้วก็ partner ของ Indeem ต่างๆ อีกมากมายนะครับที่พร้อมจะเป็น partner กับเราในอนาคตครับมันคือตัวกลางที่สามารถวัดผลทางการตลาดในช่วงธุรกิจแบบ New Normal หรือการพฤติกรรมใหม่สำหรับคนต่อไปในอนาคต การมี แอล พี เอฟ Ant Token ไม่เฉพาะเราจะเป็นระบบนิเวศของเรา เราจะเป็นโทเค็นของเรา มันยังสามารถเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราในอนาคตครับ เป้าหมายแรกนะฮะสำหรับ Ant Token เราจะปล่อย Ant Token ออกมา ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับสำหรับพวกเราทุกๆคนที่เป็นสมาชิก Indeem หรือกับ partner ทุกๆคนที่พร้อมจะเข้ามาร่วมกับ Indeem ทั่วโลกครับ Ant Token นะฮะสามารถนำไปใช้บนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งสามารถใช้แทนเงินได้นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้บนกระดานซื้อขายที่รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ Ant Token นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซีสกุลอื่นๆ เช่น Bitcoin ได้นะครับและตัว Ant Token นะครับสามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีจากการยอมรับและจากแรงของพวกพวกเราฮะที่เป็น Ant หรือเป็นชาว Indeem หรือเป็นมดที่จะรวมตัวกันได้อย่างทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะให้ก้าวเข้าสู่โลกอนาคตที่เกิดขึ้นณวันนี้ พวกเราเชื่อฮะในเทคโนโลยีบล็อกเชนเราเชื่อฮะใน digital asset เราเชื่อในสินทรัพย์ดิจิทัลและเราเชื่อในคริปโตเคอเรนซีครับแล้วเราก็อยากจะขอนำเสนอนะฮะ แอล พี เอฟ Ant Token ครับและให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันโปรเจกต์นี้ฮะเพราะนี่คือเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายของพวกเรา เปลี่ยนแปลงการพอกพูนการมีสินทรัพย์ของพวกเราฮะและนี่คือโลกแห่งอนาคตครับ แอล พี เอฟ Ant Token ครับ